กองทัพอากาศร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานและเรือที่ประสบภัยกระทรวงคมนาคมจัดการฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด SAREX สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ กรมท่าอากาศยานเป็นการประชุมคณะอนุกรรมการการฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด SAREX สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นอนุกรรมการจำนวน สามสิบเจ็ด คนจาก ยี่สิบสอง หน่วยงานโดยในปีนี้กองทัพอากาศได้รับมอบหมายให้เป็นแกนกลางในการจัดการฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด SAREX สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะเกิดขึ้นในห้วงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานี โดยมีเป้าหมายดังนี้ หนึ่ง เพื่อทดสอบการปฏิบัติตามแผนค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง เพื่อทบทวนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพ รวดเร็ว เป็นไปตามมาตรฐานสากลโดยยึดถือตามแผนค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือของหน่วยที่เกี่ยวข้องในการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยให้สอดคล้องตามแผนการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัย สี่ กระบวนการประกอบด้วย หนึ่ง กระบวนการรับส่งข้อมูลแจ้งเตือน สอง กระบวนการค้นหา สาม กระบวนการช่วยเหลือ และ สี่ กระบวนการส่งกลับสายแพทย์ การทดสอบการปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยครั้งนี้ สามารถประเมินกระบวนการปฏิบัติและกระบวนการตัดสินใจของหน่วยงานหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องต่อข้อมูลที่ได้รับ โดยแบ่งตามกระบวนการต่างๆดังนี้ หนึ่ง กระบวนการรับส่งข้อมูลแจ้งเตือน สอง กระบวนการค้นหา สาม กระบวนการช่วยเหลือ สี่ กระบวนการส่งกลับสายแพทย์ และ ห้า กระบวนการในการบริหารข้อมูลกับสื่อสาธารณะ โดยผู้ประเมินถูกแต่งตั้งจากสถาบันการบินพลเรือน สำหรับกิจกรรมสำคัญการฝึกซ้อม ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด ประกอบด้วย หนึ่ง การฝึกซ้อมการติดต่อสื่อสาร และการทบทวนความรู้ความเข้าใจ สอง การทดสอบการแก้ปัญหาบนโต๊ะ ซึ่งเป็นการนำร่างสถานการณ์สมมุติจำลอง จากสถานการณ์จริง มาให้หน่วยงานที่เข้าร่วมการฝึกซ้อม แก้ปัญหาบนหลักการมาตรฐานสากล และคู่มือปฏิบัติของหน่วยงานตนเอง สาม การจัดนิทรรศการของหน่วยงานในการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัย และหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนอื่นๆ สี่ การจัดตั้งแสดงอากาศยาน และ ห้า การแสดงสาธิตการปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัย ตามแผนค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การฝึกซ้อมในครั้งนี้ กองทัพอากาศมีความมุ่งหมายเพื่อช่วยเหลือประชาชน โดยบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐและเอกชน สอดคล้องตามแผนค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกองทัพอากาศมีความมุ่งมั่นและแน่วแน่ที่จะเป็นแกนกลางในการจัดการฝึกซ้อมให้ดีที่สุด บนทรัพยากรของกองทัพอากาศ โดยยึดมั่นคำที่ว่า เราฝึกเพื่อความพร้อม เราซ้อมเพื่อช่วยชีวิต